คือมันอะไรวะ มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเพลงยาวสองกิโลเมตร
<laughs> พอแยกออกมาก็คือเยยุนจินท่ายากเลย
ก็เป็นยุนจินอีกแล้วเพลงนี้
<laughs> 안 녕 하 세 요 จอซีสวัสดีครับ
안 녕 하 세요 จองซิสสวัสดีครับ
แล้วอยู่ดีเพลงของวงนี้ก็ปล่อย
แล้วผมทรงอะไรก่อน
โอ้ยผมมันยาวอ่ะ ผมข้างหน้ามันยาว แล้วแบบเพื่อนที่ออฟฟิศก็บอกว่า เธอฉันมียางรัดผมน่ารักให้เธอ
อ๋อ อันนี้ของเพื่อนให้มา
<laughs>
ดีนะกูนึกว่าของตัวเอง วันนี้กลับมาสองคน
กลับมาสองคนอีกแล้ววันนี้วันเกิดแม่กุยอวยพรวันเกิดแม่กุยได้นะคะขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ
เออ ใช่ครับ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวเจริญเจริญ
ใช่ มีลูกที่น่ารักแบบนี้ต่อไป เอ้
เอ้ยอย่าลืมไปดูเราสองคนด้วยนะคะคุณแม่
ย กลับมาสองคนกับวงที่เพิ่ง comeback ไปได้ไม่นาน
ใช่แล้ววันนี้ปล่อยมาแบบว่าเพลงที่สองของอัลบั้มนี้ชื่อเพลงว่า
อัลบั้มอืม Eve Psyche
And the Blue Beard
The Bluebeardswife
คือมันอะไรวะ มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเพลงยาวสองกิโลเมตร
<laughs> ไม่ใช่มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คือชื่อคนปะ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชื่อเพลงมาจากอะไร
อีฟไซและภรรยาของ หนวดน้ำเงิน
The Cloud เหรอในหนวดเหรอ
เออ เออ ในคราวน้ำเงิน ช่างมัน นั่นแหละ
ก็ปล่อยมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย
ไม่รู้ เออ หรือว่า หรือว่าใน เอ็ม วี มันอาจจะเล่าชื่อเพลง ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง
เออ แต่ว่าจากปกตอนนี้มันดูแบบฮิปฮอปหน่อยนะ
เออเออมีความชอบ
เหมือนอยู่แถวเอ็มควอเทียไงไม่รู้เลย
แต่มีอาหมวยนี่คะหนึ่งคน
<laughs> เอาโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เพราะอยากรู้ว่าปล่อยมาทำไม
อืม อืม แล้วเพลงจะเป็นอย่างไร
ใช่
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้
ก็
เธอ location เหมือนนี้เลยอ่ะ
ประเทศไทยแน่นอน
เออ เหมือนประเทศไทยอ่ะ
เอ้ย หรือว่าอันนี้ก็ถ่ายที่ไทยเหมือนกัน
มา มาแล้วจ้า
อุ้ย
กูยิงธนูมือเปล่าด้วย ปิ้ว เฮ้ย
หมวยนี่คะ
เออ ใช้หน้าดอสุดๆ Eve and the Bluebeard's Wife อุ้ยหน้าสวยมาก อุ้ย
เออฮิปฮอปไปเลย เลิศเปิดมาด้วยเพลง เปิดมาด้วยเต้น เฮ้ย อันนี้
อุ้ยเลิศอ่ะ
เฮ้ยเพลงดีนะ
เออ
ท่อนฮุกห้ามตาย
มึงเขาใส่วิกออกแบบหมายถึงว่าเขาใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ hairpiece หรอ
อุ้ย
หุย หลังเปื้อนแล้วนะ
น่ารักดีฉากเมื่อกี้
หุย
ดี
เออสาคูสู้
เออ ท่อนมาเลยเป็นท่อนของฉันเอง
อุ้ย อุ้ยเพลงดีนะ ตอนนี้ยังรู้สึกว่าแบบไม่ตายนะ
ต่อไปฮุกแล้วปะ
พีฮุกปะ เออฮุกเปิดด้วยฮุก อุ้ย visual ดีมาก
เป็นเพลงสำหรับเต้น
อุ้ยอึนแชร์คือสู้ชีวิต <laughs> น้องรับบทนางนั่งไหม
เฮ้ย โอ้โอ้ดีดี
โอ้ เออ
มันเห็นซีนนี้แวบๆป้าเหมือนเคยเห็นน่ะซีนที่อยู่ตรงหน้ารูปภาพเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้ยนางกำลังเล่นมูกงฮวาเพียวซึมนีดากันอยู่เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร เอ ไอ โอ ยูหยุด
เออ โคตรไทย โอ้ชอบอันนี้ที่อะไรบูมบูมบูมอ่ะเก็ตอะไรบูมบูม
โอ้ยซากุระสู้ตายมากลูก
ในซิมซางยีตีนี่
เออจัดไฟบนตึกไปเลย
ภาพเยอะมาก
หุยมาอีกแล้วท่ากระเทย
อ่า วิดีนะเต้นเก็บทีละคน
เลิศ กระเทยชอบเลยเหมือนทำโชว์
ฉันจองเป็นยุนจินเหมือนเดิมเว้ย รับบทนางรับบทนางจะล้ม
จริง
แต่เพลงมันแบบ เร็วอ่ะเนาะ
เออ มาแล้ว อุ้ย
ว้าวมัน
อุ้ยเต้นแรงอยู่นะเออ โอ้ย
อืม
ถ้าจบดีนะ
อ้าวเพื่อนไม่อยู่แล้วหรือเปล่า
อะไรอะ LE SSERAFIM เดี๋ยวไม่ได้พูดเกือบพูดไม่ทัน signature
จบแล้วเพลงดี
เพลงดีมาก
เพลงดี pace เร็วมากเลยเนาะ
คือรู้สึกว่าแบบฮึกเหิมอะฟังแล้วแบบว่าฉันต้องออกไปเป็นผีเสื้อราตรี
แต่แต่ท่อนฮุกก็ยังเป็นท่อนที่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นฮุกร้องแต่ว่าคือด้วยบรรยากาศทั้งเพลงมันพาไปให้เป็นเพลงเต้นอยู่แล้วอะ
แมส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 
แล้วชอบ Get อะไรบูมบูมบูมมากท่อนท่อนดี
เออจริงท่อนแทบจะติดหูทั้งเพลงเลยอะ
เออ
ว้าวเปิดมาก็
I'm a mess mess mess
แมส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 แล้วอยู่ในบูมบูมบูมอะไรกันบูมบูมบูมใช่ไหม
mess จริง เออใช่
เออแล้วก็แบบโชว์ของ performance ก็ค่อนข้างสวย
ภาพเยอะ
ชอบตอนในนี้เลยตอนท้าย
อ๋อปุ้ม อะไรสักอย่าง
ระเบิดแล้วก็มองหน้า
อืมไม่แน่ใจว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเนาะมันมันมีหลากหลายอยู่เนาะมันมีเรื่องที่เปิดเปิดมาแล้วเป็นแบบอ่ะ
เออ เหมือนแก๊งสองแก๊งที่ไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถูกกันแล้วเสร็จแล้วเขาหายไปปะหายไปไหน
เขาหายไปเลยจนมาท่อนไอ้เต้นในห้องสุดท้ายอะที่นางเปิดประตูเข้ามาแล้วอยู่ดีก็เต้นเต้นเต้นในในในแสงห้องมืดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ แล้วก็มีซีนมูกงฮวาเพียวซุมนีดาแล้วไม่รู้ว่าแบบคืออะไรนี่ชอบบอกภาพโชว์มาก
เออ
ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอุ้ยมีว่ะ
อุ้ยมี performance สามสิบเจ็ดหรือว่าเราดูเลยไหม
เราดูก่อนเลยดีกว่าตั้งแต่ใน เอ็ม วี อ่ะคือเน้นภาพเต้นค่อนข้างเยอะ
เออแต่ว่ามันไม่ปฏิปต่อเท่าไหร่เลยเอองั้นเราไปดู
ใช่อ่ะ
performance กันดีกว่า
ไปไปดูโชว์
สาม สามสองหนึ่ง เมเมเม
เออมั่นมาเลยแต่ละคน
อุ้ยยุนจินเลิศอ่ะ
อ๋อ
เธอน่าจะเต้นสนุกเลยนะเพลงเนี้ย มาอีกแล้ว
ปวดเอว
<laughs> อะไรบ้าง
ถ้ามีความแบบ เบลส์เยอะมากอะ
ปักปักปัก
ว้าว
เออแบบปึกปึกปึก
แล้วกล้องยากมากเมื่อกี้
มาแล้ว <laughs> แต่ถ้าจริตเขาอะ
บูมบูมบูม
บูมบูมบูม
ในชิมจางีตีเน
บูมบูมบูม
ในชิมจางีตีเน
โอ้ มุมกล้องดีมาก
นางน่าจะถ่ายวันเทคนะแต่แค่ต้องจำว่าต้องมองกล้องไหนอะ ดูดิมันเป็นการซูมเข้าไปเนี่ย
อืม จริงเหรอ
เนี่ยเห็นปะ
นางสลับตาได้เหรอ ไม่ฉันว่านางใช้สองกล้อง
อ๋อ ไม่หมายถึงว่าหลายรอบใช่ไหม
เออหลายรอบ เลิศ
อันนี้ดี
เออ
ท่อนนี้ดี ว้าวเย่
เอ
ชอบท่อนนี้สุด ตีเน่
แบบบูมบูมบูมปึงปึงปึง
เลยบูมบูมบูม
ถ้ามันสนุกอะเนาะ
บูมบูมบูม
อู้ ระวังตาเหลือกนะลูก
แล้วเล่นกล้องยากกันทำไมครับคุณพี่
จริง
ฉันชอบอันนี้
เออมันเป็นท่ากระเทยโชว์ไงทำโชว์อ่ะ
โอ้เห็นปะ เปิดมาห้าคนเมื่อกี้
เยยุนจินมันต้องยากสุดเลยนะ <laughs> โคโลกาบอกนี่คือตำแหน่งหน้าที่ของเธอ เออ
เอ้ยแล้วมีการเอาขึ้นมาอีก
เตะเท้าด้วยเออ อยากไปช่วยน้องอึ้นแชร์แบบทำให้เสื้อมันกระชับนิดนึงอ่ะ
เออ
อุ้ยท่ามันสนุกอ่ะ
แอบไม่ค่อยชอบอันนี้
ชอบอันนี้มาก เออสองกล้องนะ
เออ ไม่ยอมจบ
LE SSERAFIM
LE SSERAFIM เป็นเพลงที่เกลี่ยท่อนที่ไม่ผีแล้วเพราะว่า
ซากุระก็คือมีท่อนของตัวเอง
ซากุระก็ไม่ได้จมไปไหน
เอออันนี้เออ
โผล่มาเรื่อยๆเออเพลงนี้เป็นเพลงที่เฉลี่ยกำลังดีนะ
ยุนจินก็ไม่ได้เด่นเกินไป ใช่ใช่รู้สึกว่าเฉลี่ยดี rhythm ของเพลงอาจจะแบบมีแค่จังหวะเดียวแต่ว่าเป็นเพลงที่สนุก
แล้วก็แล้ว ว่ามันจะเป็น rhythm เดียวกันทั้งหมดอะ
เออ
ทั้งเพลงนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลาย part
เทลเออ
ซึ่งแต่ละ part อะมันก็ค่อนข้าง smooth แล้วก็แล้วก็เพราะ
สำหรับเราคือไม่น่าเบื่อเลยเพราะว่า performance สวยแบบเล่นภาพเยอะมีท่อนที่เป็น bridge กระเทย
ใช
ก็คืออันนั้นก็คือ
่
flashback มาอีกแล้ว
ต่อตัวกันอีกแล้ว
เออต่อตัวพอแยกออกมาก็คือเยยุนจินท่ายากแหละเพราะว่าต้อง
อืม เยอะ
ไกลสุดเดี๋ยวไม่เห็น
ก็เป็นยุนจินอีกแล้วเพลงนี้
<laughs> มันมีอะไรให้น่าพูดอ่ะยายคนเนี้ย
<laughs> ใช่ไหมล่ะเพลงนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเนอะด้วยความที่ detail มันไม่ได้แบบออกมาแบบ outstanding ขนาดนั้นเออแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่ชอบ
เออเออ นี่ว่าก็เธอก็สามารถเปิดแล้วก็ไปเดินใส่ส้นสูงอยู่ในลู่วิ่งได้เลย
ใช่เป็นเพลงที่เออเหมาะสำหรับการแบบ
Energetic Song อีกแล้วเออจริงหนึ่งก็บูมบูมบูมหนึ่งก็บูมบูมบูมอย่างเงี้ย
cardio เออ เป็นเพลงที่แบบต้องวิ่งต่อเนื่องอ่ะให้หยุดพักอีเพลงนี้มันตีขึ้นมา ให้วิ่งต่อ
เออก็
อะไรอย่างนั้น
ก็เป็นเพลงที่แบบสนุกดีนะแบบดูแล้วแบบว่าเออไม่เบื่อง่ายแล้วก็แบบฮึกเหิมอีกแล้ว
อืมอืม อืมอืมอืมจริง
ก็ประมาณนี้สำหรับ LE SSERAFIM เพลง Eve Psyche and the Bluebeard's Wife
ใช่อ่ะประมาณนี้
สำหรับใครที่มาดูจองซิสเป็นครั้งแรกหรือว่าดูหลายๆครั้งแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่วยกด Subscribe ช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากพูดคุยกับเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วก็ถ้าใครอยากพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็กจองเวรซิสด้วยนะครับ
จองเวรซีสให้พวกเราด้วย
สำหรับวันนี้อันยอ
อันยอ
ง
ง